สวัสดีครับ ผมนายคมสันต์ แหวนนิลนะครับ ผู้สอนมวยสากลยุวชนเยาวชนทีมชาติไทยนะครับ พร้อมกับนักกีฬานะครับนายดิจิรันนุ้ยมั่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ การป้องกันหมัดตรงหลังนะครับ การป้องกันหมัดตรงหลังมีอะไรบ้างนะครับไปดูนะครับ มวยนะครับลักษณะการการมวยซ้ายกับมวยขวานะครับ มวยซ้ายเนาะนักกีฬามวยขวานะครับ การป้องกันครั้งแรกนะครับคือการย่อหลบนะครับการย่อหลบคู่ต่อสู้ชกไปที่ใบหน้านะครับ นักกีฬาย่อหลบเห็นไหมครับ ตามองที่เป้าหมายนะครับ ย่อหลบค้างไว้นะครับ ย่อหลบเห็นไหมครับพ้น การ มือหน้าต้องป้องกันตัวด้วยนะครับต้องป้องกันตัวด้วยครับ ครั้งหนึ่งนะครับ ฮึบ ค้างไว้ ฮึบอ่า ต่อไปนะครับ เทคนิคที่สองนะครับในการป้องกันหมัดตรงหลังนะครับคือการสเต็ปถอยหลังนะครับให้พ้นระยะนะครับดูเท้าดูมือนะครับ คู่ต่อสู้จะต่อยมาตรงหลังไปแล้วนะครับ ปึ้งเห็นไหมครับพ้นระยะนะครับ ปึ้งพ้นระยะ นะครับ ปึ้งพ้นระยะนะครับเห็นไหมครับ ปึ้งพ้นระยะ เราต้องดูในจังหวะของคู่ต่อสู้ด้วยนะครับว่าเขาจะชกนะครับ ต่อไปเทคนิคที่สามนะครับคือการบล็อก ถอยบล็อกนะครับเหตุผลที่เราต้องถอยเพราะว่าอะไรเพราะว่าลดแรงปะทะนะครับจากเราจะรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ยคู่ต่อสู้ชกไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แต่เรา อาจจะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราถอยบล็อกนะครับป้องกันหมัด ตาเราจะมองผ่านท่อนแขนตรงนี้ นะครับมองดูเป้าหมายนะครับแล้วเกร็งแขนเกร็งหัวไหล่เกร็งตัวเพื่อบล็อก บล็อกหมัดบล็อกแรงหมัดของคู่ต่อสู้นะครับดูนะครับการบล็อกหมัด นะครับปึ้ง ครับ พอถึงจังหวะปึ้งนะครับ ปึ้ง นะครับ ปึ้ง ต่อไปเทคนิคที่สี่นะครับการพลิกออกนะครับ พลิกออกด้านข้าง หมุนพลิกออกด้านข้างนะครับ คู่ต่อสู้ชกไปพลิกออกไป ปึ้ง ครับ ครับ หนึ่ง หนึ่ง ครับ หนึ่ง ครับ ครับสำหรับเทคนิคการป้องกันหมัดตรงหมัดตรงหลังนะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ